เรามาเข้าเรื่องที่คุณอัญชลีก่อนนะครับคุณอัญชลีเนี่ยจากข้อมูลที่ผมทราบมาก็คือไป พำนักทำงานนะครับอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับตั้งแต่ปี1998
ไปตั้งแต่ปีหนึ่ง ประมาณสัก30กว่าปีแล้ว
30 กว่าปีแล้วตอนนั้นไปทำอะไรที่นั่นครับ
เอามาก็ไปเป็นนักเรียนแล้วก็แต่งงานแล้วก็ทำงานให้กับทางบริษัทที่นี่ครอบครัวมีธุรกิจที่นี่แล้วก็ส่งของวัสดุดิบกลับมาที่นี่ค่ะ
ก็คือไปกลับไปกลับอยู่ตรงนี้แต่ว่าพื้น
ค่ะ
หลักๆจะอยู่ที่นั่น
ใช่ค่ะ
หลักๆจะอยู่ที่นั่นพอเรียนจบก็ทำงานก็อยู่ที่นั่น
ค่ะ
นะครับใช้ชีวิตที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับก็ปกติดี
ปกติดีค่ะ
นะครับแต่วันหนึ่งเนี่ยมีคนบอกว่า ในข้อมูลบอกว่าปวดตามข้อ
ค่ะอยู่ๆก็ปวดข้อแล้วก็ออกเวลาออกเดินไปตากแดดไม่ได้จะเป็นผื่นคันที่หน้านะฮะแล้วผื่นตามตัวเป็นในแดงเป็นจ้ำๆนะ
อืม ครับอันนั้นเป็นตอนสักกี่ปีมาแล้ว
ตอนนี้ก็ประมาณ15 ปีแต่ยังไม่ทราบสาเหตุนะคะจนกระทั่งเมื่อประมาณสัก8
อ๋อ
ปีเนี่ยก็ไปหาหมอแล้วก็เทสเลือดปรากฏว่าก็เป็นโรคลูปัส
ครับ อืม ทางโน้นบอกว่าเป็นโรคลูปัส
ค่ะใช่ค่ะ
อาการคืออะไรบ้างครับปวดตามข้อ
ปวดมากทั้งตัวเลยค่ะแล้วก็แบบเหมือนจะตายนอนลุกขึ้นไม่ได้เลยค่ะ
ปวดกล้ามเนื้อหรือว่าปวดกระดูกหรือ
ปวด ตามข้อค่ะ
ปวดตามข้อทั้งร่างกายเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมีอาการอย่างอื่นไหมครับ
แล้วก็ออกแดดไม่ได้ค่ะ
โดนแดดไม่ได้
ต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็หมวกและแว่นตาตลอดเวลาเลยฮะ
โอ้อย่างนี้อยู่เมืองไทยก็ไม่ได้สิฮะ
ก็ต้องเขามีเสื้อ UV อะค่ะใส่พวกกันแดด
อ๋อต้องใส่เสื้อแขนยาวที่กันรังแสงด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เวลาจะกลับมาก็ต้องป้องกันอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
โอ้โหทรมานไหมฮะ
ก็ชินแล้วอะค่ะ
เป็น10 กว่าปีเลยเป็น10
ใช่ค่ะ
กว่าปีอาจารย์ครับผมขออนุญาตขอความรู้หน่อยครับลูปัสชื่อนี้ผมก็เพิ่งเคยได้ยินมันโรคอะไรครับ
ค่ะลูปัสนี่ก็เป็นโรคที่แพ้ภูมิตัวเองชนิดหนึ่งนะคะ โดยปกติเนี่ยร่างกายจะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาต่อต้านสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ โดยปกติภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยเขาจะจดจำได้ว่าอันไหนคือตัวเองอันไหนคือสิ่งแปลกปลอม
ครับ
อันนี้เป็นลักษณะภูมิคุ้มกันที่ปกตินะคะถ้าเชื้อโรคเข้าไปภูมิคุ้มกันจะ จำได้ว่านี่ไม่ใช่ของตัวเองเพราะฉะนั้นต้องจัดการทำลาย
อืม อือหือ
แต่ถ้าเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองก็คือร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันอีกชนิดหนึ่งขึ้นมา
ครับ
ซึ่ง เขาจะจดจำไม่ได้ว่าอันไหนคือสิ่งแปลกปลอมอันไหนคือตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาก็จะทำลายตัวเองด้วย
อืม
ทีนี้จะทำลายตัวเองที่ไหนอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนบางคนก็แสดงออกมาทางผิวหนังนะฮะ
ครับ
บางคนก็แสดงออกมากับระบบเลือด
อย่างปวดข้อนี่ก็เป็น
อันนี้ก็ไปที่ข้อ
อ่าฮะ
หรือไปที่ไตไปที่ปอดไปที่ ระบบประสาทก็มีอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนซึ่งจะไม่เหมือนกัน Systemic Lupus Erythematosus ที่เราเรียก SLE หรือโรคพุ่มพวง
เออนั่นสิกำลังจะถาม
อันนั้นเป็นอาการขั้นท้ายๆแต่ของคุณอัญชลีนี่เข้าใจว่าอาการไม่ได้รุนแรงถึงขนาดนั้นเพราะว่าออกมาแค่ทางผิวหนังเป็น
อืม
ใช่ค่ะ
butterfly rash คือเป็นผื่นปีกผีเสื้อพอเจอแดดปุ๊บก็จะขึ้นแดงเหมือนปีกผีเสื้อ
ผื่นแดง ครับครับ
นะคะ
ก็คือเป็นกลุ่มเดียวกับโรค SLE
ค่ะเป็นกลุ่มเดียวกันแต่ว่าไม่ได้รุนแรงถึงขั้นนั้นนะคะ
ยังไม่รุนแรงเท่า
ค่ะ ซึ่งโรคเนี้ยถ้าเจอแสงแดดอะไรขึ้นมาก็จะเป็นผื่นแดงเป็นจ้ำขึ้นมาตามผิวหนังคือจะไวต่อแสง
อืม
UV นะคะเพราะฉะนั้นถึงคนที่เป็นก็มักจะต้องใส่เสื้อผ้าที่กัน
ใช่ค่ะ
UV เอาไว้
ดูแลสุขภาพยังไงล่ะครับ
ก็ไปหาหมอที่นู่นแล้วก็หมอก็ให้ทานยาประเภทพวกควินินนะคะที่ยานี้เป็นยาที่สำหรับคนที่เป็นมาลาเรียแต่เขาใช้รักษาโรคลูปัสได้ค่ะ
อืม คือทานไปแล้วไออาการปวด
มันก็โอเคหายไป
ก็ทุเลา
หาทุเลาไปค่ะ
แล้วอาการผื่นก็ไม่ค่อยขึ้น
ค่ะ
แต่ต้องทานอย่างนั้นเป็นประจำวันละ1
ก็ทานวันละเม็ดค่ะ
เม็ด
ค่ะ
แล้วดีไหมฮะอยู่ได้ไหมฮะ
ดีฮะแต่ว่าเท่าที่ศึกษามาเนี่ยยาตัวนี้ถ้าทานนานๆจะไปทำลายตับ แล้วก็
อืม
ไม่ดีกับร่างกาย ดิฉันก็เลยพยายามศึกษาว่าจะมี อะไรอย่างอื่นไหมที่จะช่วยรักษา โรคนี้โดยไม่ต้องทานยาพวกประเภทของฝรั่งเนี่ยมันเพราะมัน
อืม
ขั้นสุดท้าย ผลข้างเคียงก็จะ ทำให้ตับเราเนี่ยถูกทำลายไป
ศึกษาแล้วคาดว่ามันจะอาจจะมีผลต่อตับ
แล้วก็ตาด้วยทั้งสองอย่าง
แล้วก็ตาด้วยก็เลยอยากจะหาทางออกอย่างอื่น
ค่ะก็พอดีเจอกับดรพิเชษซึ่งเป็นเคยเรียนหนังสือมาด้วยกัน
นะครับ ครับ
ดรพิเชษก็เลยบอกว่าลองทานตัวนี้ดูซิว่าอาจจะช่วยได้ก็เลยเริ่มทานมาประมาณปีกว่า
อืม โอ้รับประทานมาได้ปีกว่า
ค่ะ
โกรธเพื่อนคนนี้ไหมฮะ
อ๋อนี่ happy มากตอนนี้เพรา
ทำไมถึงเพิ่งมาบอกว่าให้ฉันทานได้ปีกว่า
ะว่าโดยบังเอิญไปเจอเพื่อนที่อเมริกาคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนเก่าของดรพิเชษด้วยก็เป็นหมอด้วยกัน
ครับ อืม ครับ
ก็เลยแนะนำมาค่ะ แล้วในที่สุดก็เจอดร.พิเชษฐ์แล้วก็บอกว่าเนี่ยลองทานตัวนี้ดู
คือรับประทานมาแล้วปีกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ ผมถามนิดนึงว่าทานไปแล้วปีกว่า ขณะที่ยังทานยาด้วยไหมครับ
ก็พยายามลดยา Plaquenil เนี่ยไประหว่างที่ทานก็ลดไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ลดไป เรื่อยๆจนกระทั่ง3 เดือนนี้ก็ไม่ได้ทานยา Plaquenil
ลดเองหรือคุณหมอให้ลด
ลดเอง ลดเองค่ะ
ลดเองนะ <laughs> เดี๋ยวจะโดนอาจารย์อภัยตำหนิแล้ว <laughs> เดี๋ยวอาจารย์อภัยต้องถือไม้เรียวตีแล้ว
เพราะว่าคุณหมอที่นู่นเขาไม่เชื่อด้าน alternative healthcare ก็เลยไม่ได้บอกเขาก็ลดเองค่ะ
นั่นสิครับผมกำลังจะถามคุณอัญชลีว่าไปอยู่ถึงเมืองนอก เทคนิคการแพทย์ของเขาก็เรียกว่าถือว่าสุดยอดของโลกเหมือนกัน แต่ยังเชื่อทำไมถึงเชื่อในสิ่งที่อาจารย์พิเชษฐ์ได้ค้นคว้าได้วิจัยออกมา
เพราะว่าพอทานแล้วเนี่ย โรคนี้ไอตัว ANA เนี่ยมันก็ไม่ปรากฏอีกปรากฏว่าหลังจาก3 เดือน ก็ไปเทสเลือด
อืม
ตัว ANA ก็น้อยลง
ครับ
แล้วก็6 เดือนก็หายไปเลย
คือไอ้ค่าตัวนี้ใช่ไหมอ่าฮะ
ค่า ANA เนี่ยฮะก็ไม่มีอีกค่ะ
ทานอยู่เมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่ามันได้ผล
หลังจาก6 เดือนแล้วค่ะ
โอ้โหทานทั้ง6 เดือนเลยนะฮะ
แล้วก็ออกเดินไปในแดดได้
อืม
แล้วก็รู้สึกดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
ถามหน่อยครับอาจารย์พิเชษครับว่า บิมไปทำอะไรในร่างกายคุณอัญชลีฮะ
ผมว่าคุณต้นก็ตอบได้แล้วนะ
<laughs> แหมอาจารย์ก็อย่ามา คือผมตอบเนี่ยผมตอบได้โดยหลักการคร่าวๆแต่ว่าโดยรายละเอียดลึกซึ้งโดยเฉพาะโรคใหม่ๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อาจารย์ลองให้คำตอบหน่อยนะฮะ
คือจริงๆ SLE lupus นะก็คือโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
การแพ้ภูมิตัวเองเกิดขึ้นเนื่องจากว่าในเม็ดเลือดขาวของเรา มี TH2
ครับ
เยอะไป
เยอะไป
คือ TH2 นี่เป็นสิ่งดีธรรมชาติถึงสร้างมานะครับ
นะฮะ ครับ
สร้างขึ้นมาเพื่อจะจัดการกับสิ่งแปลกปลอมอย่างเช่น สารก่อภูมิแพ้หรือหนอนพยาธิที่เข้าสู่ร่างกายแต่เวลามีมากเกินไปอย่างของกรณีคุณอัญชลีมีมากเกินไปมันก็ไปจัดการกับตัวเองนะครับก็เกิดโรคแพ้ภูมิตัวเองขึ้นมา
อืม ครับ ครับ อืม คือไอ้มากหรือน้อยเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อ
ไม่
ไปโดนเชื้อโรคหรือว่า มีสิ่งเร้าอื่นๆขึ้นมา
ครับ
มัน
อาจจะอย่างกรณีเนี้ยส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากต้นตอของกรรมพันธุ์ นะครับ
มีส่วน จากกรรมพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าพอเป็นโรคนี้เกิดจากเชื้อโรคอะไรหรือเปล่านะครับโรคบางโรคเกิดขึ้นได้โดยพฤติกรรมโรคบางโรคเกิดขึ้นได้โดยการสืบทอดทางพันธุกรรม
ครับ
นะครับ
แล้วเมื่อใช้แล้วกรณีคุณอัญชลี ผมมาใช้ตอนต้น
ครับ
วิธีที่ผมบอกคุณอัญชลีไปก็คืออย่าเพิ่งหยุดยา
อืม
เพราะของเรามันไม่ใช่ยาของเราแค่เข้าไปแล้วปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุล
ครับ
โดยการไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวเนี่ยเพราะฉะนั้นขอให้ค่อยๆลดไปนะครับ
อืม ครับ
คุณอัญชลีก็ทำตามนั้นแล้วก็3 เดือนเขาก็ลดยาได้นะครับก็แสดงว่ามันมีการตอบรับที่ดี
อืมฮึ
ก็สรุปก็คือว่าแคปซูลที่คุณอัญชลีทานเข้าไปเนี่ยมันไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
ครับ
แล้วก็ลดไอที่ TH2 ที่มันเกินไปเนี่ยให้กลับสู่สภาวะสมดุล
อืมฮึ
ครับ
อืมฮึ
แค่นี้
อันนี้ได้ลองคุยกับคุณหมอที่นั่นไหมครับคุณอัญชลี
คุณหมอที่นั่นไม่ยอมรับว่ายาที่เป็น alternative healthcare เขาไม่ยอมรับ
เราได้เล่าให้เขาฟังไหม
ไม่ได้เล่าค่ะ
อ้าวทำไมไม่ลองเล่าดูนะ
เพราะว่าเขาบอกว่า คุณจะทานอะไรก็เรื่องของคุณ แต่ว่า ถ้าหายก็เรื่องของคุณ ก็ส่วนมากหมอที่ไปหาเขาจะไม่เชื่อค่ะ
อืมอืม อืมฮึ
ครับ
ก็เลยไม่ได้บอกเขาก็ลดเอง
อ๋อ
คุณต้นผมอยากจะเรียนว่าไม่เพียงแต่ในอเมริกา
ครับ
ผมว่าทั่วโลก เขาจะไม่เชื่อ
อืมฮึ
alternative medicine เพราะว่ามันไม่มีการศึกษาชัดเจนแล้วก็ไม่มีการติดตามว่ากินเข้าไปแล้วก็ไปทำอะไรกับร่างกาย
อืม ครับ
บังเอิญของเรานักวิทยาศาสตร์กลุ่มเรามันเป็นกลุ่มซุกซนมากที่สุดในโลกนะฮะ พอกินเข้าไปพอคนเขากินแล้วดีแล้วก็อยากจะรู้มันไปทำอะไร
ครับ
เมื่อเรารู้ว่าทำอะไรมันไปทำงานเม็ดเลือดขาวลักษณะอย่างไรแล้วมีการทดสอบทางหลักภูมิคุ้มกันวิทยาชัดเจน
อืม ครับ
เราก็รู้เราก็ชัดเจนคือถ้าหมอคนที่ดูแลคุณอัญชลีเนี่ยได้รับข้อมูลจากเราไป
อืม
ผมว่าเขาก็ต้องเชื่อนะครับแต่ว่า เขาอาจจะถูกอบรมในเมื่อ 20-30 ปีที่แล้ว
ครับ
อาจจะไม่มีศาสตร์นี้เกิดขึ้น
อืมฮึ
นะฮะศาสตร์ของภูมิคุ้มกันวิทยาเกี่ยวกับ TH cell เนี่ย
ครับ
มันเกิดขึ้นมา 20 ปีหลังแล้วโดยเฉพาะยิ่งตัวหนึ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้เกิดขึ้นเมื่อ 6 ปีที่แล้วนี่เอง
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นวิทยาการล่าสุดในศตวรรษที่ 21 มันจะไม่แปลกใจเลยที่ว่าหมอเขาจะไม่รับสาเหตุที่ไม่รับเป็นเพราะไม่รู้
ครับ อืมฮึ
ไม่ใช่ไม่รับเพราะมันไม่ดี
เพราะมันไม่ดีอืม
หรือไม่รับเพราะไม่อยากจะรู้
ไม่มีข้อมูล ครับ
อาจจะเป็นได้ว่าไม่อยากจะรู้
คราวนี้ผมย้อนกลับไปที่อาการของคุณอัญชลีอีกนิดหนึ่งนะครับรบกวนอาจารย์นภัยช่วยด้วยคือยาที่รับประทานตอนเริ่มต้นเนี่ย
ค่ะ
เป็นแค่ยาบรรเทาอาการ ไม่สามารถรักษาให้หายได้ใช่ไหมครับ
โรค autoimmune disease หรือแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยมันไม่สามารถรักษาได้ทุกโรคเลย แต่ควบคุมได้ เราจะใช้คำว่าควบคุมได้
อืม
อย่าง SLE เนี่ยก็สามารถมีชีวิตเหมือนคนปกติได้ แต่ต้องทานยาที่กดภูมิคุ้มกันเอาไว้
ก็คือเรียกง่ายๆว่าต้องมีตังค์ซื้อยา กินไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จนตายกันไปข้าง
ค่ะ แต่ว่ายาบางอย่างราคามันก็ไม่แพงนะ
อ่าฮะ
บางอย่างก็แพง ยาที่ออกมาใหม่ๆที่
ครับ
เขาบอกว่าเป็น ตัวปรับเปลี่ยนภูมิคุ้มกันเขาเรียก immunomodulator เนี่ยพวกนี้ก็จะแพงมากเลย
อืม ครับ
นะฮะแต่ว่ายาเก่าๆอย่างสเตียรอยด์
อืม ครับ
ไฮดรอกซีคลอโรควีนพวกนี้จะไม่แพงเมโทเทรกเซตไม่แพง
อืมแต่อย่างนั้นผมก็จะเปลี่ยนทัศนะกับคำว่ายารักษาโรคเนี่ยต้องค่อยๆเลือนไปนิดหนึ่งผมถามต่อเนื่องคงน่าจะเป็นคำถามแทนใจคุณอัญชลีด้วยว่าจะต้องบิมต่อไปเรื่อยๆหรือบิมไปจนถึงแค่ไหนอาการมันถึงจะหาย
เมื่อสุขภาพของเราดีคุณภาพชีวิตของเราดีแล้วนะฮะเราก็สดชื่นเราก็จะไม่เป็นอะไรอ่ะนะฮะแต่ขณะนี้
ครับ
แคปซูลอาร์ทินอกซ์ที่คุณอัญชลีใช้เข้าใจว่าตอนนี้เหลือวันละ2 เม็ด
ใช่ค่ะ
อือหือเคยลองคิดจะหยุดดูไหม
ยังไม่กล้าหยุดหาตอนนี้ เพราะเพิ่งทานมาได้ปีเดียว
อ่าฮะ
แต่ว่า
ผมว่าในใจลึกๆต้องมีนะ
ข้อดีที่สุด ของอาทิน็อกก็คือว่าอาการปวดทุกอย่างหายไป
ครับ
ไม่มีเลย
ไม่ปวดเลย
ไม่ปวดเลยไม่ทุกข้อทุกเข่า
ไป check up ร่างกายตรวจสุขภาพประจำปีไหมครับ
ก็ทุกอย่างดีหมดฮะ
ตับ
ตับไตคอเลสเตอรอลความดัน ทุกอย่างดีหมด
ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ
ครั้งสุดท้ายเมื่อ2 เดือนที่แล้วก็ไม่มีอะไรเลยปกติหมดฮะ
อืมอืมวันนี้เกิดความเชื่อมั่นละว่าสิ่งที่อาจารย์พิเชษกับคณะได้คิดค้นวิจัยมาถูกต้อง
เพราะว่า ผลที่ดีที่สุดคือไม่มีอาการปวดฮะ
ครับ
แล้วเดินออกไปแดดเนี่ยบางก็ไม่ต้องคือไม่ต้องใส่เสื้อ UV
อืมอืมใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติทั่วไป
ฮะ ใช่ฮะ
เพื่อนเพื่อนถามไหมครับ
เพื่อนก็ถามว่าทำไมหน้าตาแบบสดใสเลยฮะ
อันนี้ฝรั่งถามใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
และอธิบายให้เขายังไงฮะ
ก็บอกว่าเนี่ย ทานตัวเนี้ยอาร์ติน็อกเนี่ยฮะ
อือฮะแล้วเขาบอกยังไงเอ้ยอยู่ไร้สาระไหมอะไร
มันบางคนก็เชื่อฮะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าฝรั่งตอนนี้เขาก็เปลี่ยนความเชื่อมั่นไปทาง alternative healthcare
ครับครับ
โดยเฉพาะแถวแถวทาง West Coast California
อืม
ฮะ
ครับก็ถือว่าเป็นการรักษาโดยแพทย์ทางเลือกนั่นเองนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้อย่างที่บอกว่านอกจากเราคณะของ Operation bim ได้คิดค้นได้วิจัยแล้วเนี่ยยังมีองค์ความรู้ที่คอยที่จะสนับสนุนด้วยรวมทั้งคนที่ได้ประสบกับตัวเองมานะครับขอบคุณคุณอัญชลีมากนะครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงไปจนถึง100 ปีนะฮะ อยู่เป็นเพื่อนอาจารย์พิเชษฐ์นะฮะ
ผมตั้งใจอยู่ถึง120อัญชลีจะไปก่อนก็ ไปก่อนฮะ
จะรีบไปไหนกันล่ะอ่ะมาถึงอีกหนึ่ง
นั่งก่อนนั่ง